ครับวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันครับ ยังไม่รู้เลยข้างในมีอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร เพราะว่าพี่บอลสั่งแล้วพี่บอลลืม
สั่งแล้วลืมสั่งตั้งแต่ปีที่แล้ว
คนไหนดูแล้วสนใจพี่บอลทักมาได้นะครับ
โอเคงั้น จะ unbox ทีละ
กล่องเล็กกล่องใหญ่ก่อนดิ
เอานี้
อ่า
โอเค งั้นเดี๋ยวเอานี้เก็บก่อน พี่บอลถึงขั้นสะดุ้งนะครับ
สะดุ้ง ใบใบยาวไหม
มีความ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เข้า
ใจเย็น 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 อ่า มันคืออะไรวะ อันนี้ที่พี่บอลซื้อจากร้าน
ไม่ต้องก็ได้
อะไรก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ
เสียงมันจะหักหักเหมือนกันนะ
เอาจริงๆนะ อ่านไม่ออก เพราะว่ามันนานมากเลยอ่ะ
มันจาง
มันจาง ว้าว นี่ มันคือ
First First Look มันเป็น ถ้าเกิดนึกสภาพมันจะคล้ายๆ ใครเคยซื้อนี่มั่งไอ้ Student Weekly อ่ะ <laughs> ทันกันไหมเนี่ย ไม่ทันกันไหม สมัยก่อนมันจะมี
งั้นหนูแกะนะ
มันคล้ายๆกับหนังสือพิมพ์อ่ะ
โอเค ก็เหมือนนิตยสาร
อ่า
ที่เป็น
ตอนนี้มันตอนนี้มันของ
นิตยสารแบบบางๆ
เริ่มจะบางๆ
เป็นแบบรายสัปดาห์รายวันอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ว่าที่มันออกแบบไหนจำไม่ได้ละ นานมากละ
เพราะว่าซื้อมานานแล้วนะคะ เพิ่งได้
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนแล้วไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจซื้อเมื่อก่อนอาจารย์จะบังคับให้ซื้อ
โอเค เราจะมาดูตัวเต็มกัน จะแกะบับเบิ้ลแล้ว นี่ข้างหน้า
First Look นะครับ
แล้วก็นี่ข้างหลังจ้า
มีโอ้มีปกหลังด้วย แหมไม่ต้องมาโอ้หรอกเมื่อกี้เห็นแล้ว <laughs> อ่ะ
มา
เปิดดูอย่างนี้
เราจะให้กล้องดู ปึ๊บ เอา เอาลงล่างเลย
ข้างล่างนะ
เอาลงล่างเลย เก็บมา เราจะเอาบับเบิ้ลเก็บ เพราะเดี๋ยวเราห่อบับเบิ้ลใหม่ นี่
ให้กล้องดูกล้อง
นี่จ้า
โอเค
นี่ค่ะ แล้ว
นี่เปิดด้านหน้าด้านหลังเนี่ยด้านนี้ด้านหลัง
ว้าว อันนี้ด้านหลัง แต่ไม่เป็นไรเราเปิดได้ เราเปิดจากหลังไว้หน้าได้
โอเค มาเปิด
เพื่อความไม่เสียหาย ว้าว
ทั้งเล่มเลยป่ะเนี่ย
โอ้ย
ปกติจะ
ปกติเราก็ ทีละนิด อ่ะ นี่ก็จะเป็น
เขียนว่าอะไรคุณบุญสู
ใช่ มันจะเป็นเหมือนบทสัมภาษณ์ปะ
อืมใช่ผมสัมภาษณ์ด้วยอ่านไม่อ่านไม่ออกนะครับ
ประมาณนี้ ครับ อ่านไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปค่อยไปหาไปในเน็ตเอา
แล้วก็ โอเค
งานทั้งที่ถ่ายขาวดำ
อ่ะ แล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์ของแต่ละคนแต่ละ member
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ภาพถ่ายขาวดำหรือว่าเขาเขาปริ้นเขาพิมพ์มาเป็น หลุดเป็นขาวดำ
แต่คือกระดาษนี้ก็คือเป็นกระดาษแบบเป็น magazine
คล้ายๆคล้ายคล้าย เนื้อรู้สึกจะคล้ายๆหนังสือพิมพ์เหมือนกันนะ
เนื้อมันเหมือนเนื้อทรายอ่ะ เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ที่เป็นสีๆอ่ะ
อะไรอะ
ก็สวยมาก
<laughs>
โอเค
เป็นไรครับเป็นไรครับคนถ่ายเป็นไรครับ
มีสมาชิกเรา
คนถ่ายใจเย็นใจเย็น ผมว่าทั้งเล่มเลยนะเนี่ย
ใช่ น่าจะทั้งเล่มแหละ อุ๊ย อันนี้สวย
เปลี่ยนเซตแล้วเปลี่ยนโทนเซตละ
อ่า เปลี่ยนโซน ช่วย อุ้ยชอบอ่ะ
อันนี้จะออกสว่าง
ชอบชอบความแบบ อืม
โทนสีอบอุ่น
โอเคกัน เป็นโทนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โทนเย็น เราก็จะมี
ไม่เข้าไม่เข้าไม่ติดน้องไม่ติด
เราได้มีการทำลายชีวิตหนึ่งชีวิต
โอ้โห
น้องน้องคือแมงเม่านะคะ สวยสวย โอ๊ะ
โอ้
เราคุ้นคุ้นอาร์ตนี้อยู่เหมือนกันนะ
เคยเห็น ก็จริงๆเล่มนี้มันออกมานานพอสมควรแล้วเป็นเดือนแล้วก็อาจจะมีคนสแกนลงในเน็ตบ้าง อาจจะ ทั้งเล่มนะครับน่าจะทั้งเล่มนะครับเปิดมาครึ่งเล่ม
ครึ่งเล่มแล้ว แต่
เฮ้ยมันโฟโต้
ก็ยังสวยถูกหน้า
อันนี้เอาไหมครับ
อุ้ยชอบชอบมาก เซตนี้คือเซต
เดี๋ยวนะ
นี่
น่าจะเป็นเบื้องเบื้องหลังคอน
อ่า จำได้ไหมชุดอะไร
อืมคือเบื้องหลังคอน จำไม่ได้ครับ
จะ
เพราะว่าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ดูช่วงนี้
นี่พ่อนะคะ
ก็จะแบบรวมรวมรวมแล้วดูทีเดียวถ้าวันไหนว่างๆอ๋ออันนี้เดี๋ยว น่าจะ มาม่าน่าจะมาม่า
อ่า เป็น behind the scene
ใช่ใช่นี่มาม่ามาม่า
ว้าว ใช่ ก็จะเป็นรูปที่ ปกติแล้วในเน็ตก็ไม่มีลงกัน
นึกออกละ
ถูกไหม
ใช่
ทุกอย่างก็จะเป็น behind the scene
เนี่ย
อันนี้
แอปมา ม่ามาม่าสองพันยี่สิบของปีที่แล้ว
the stage
ใช่ยังด้วย
ว้าว อุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นแบบ เป็นพรมแดงใช่ไหมเป็น red carpet
ใช่ใช่ใช่
ว้าว สวยมาก
รูปรูปนี้ อัพลงทวิตของ Mnet แล้วรูปนี้
อ่า ไป เห็นไหมใส่แมสกันทุกคนเลย
ทั้งเล่มครับ ปกติมีแทรกประมาณสี่สี่ห้าหน้า
ใช่
อันนี้ทั้งเล่มอีกเล่มไม่ต้องดูแล้วมั้ง
อันนี้คือทั้งเล่ม ไม่ได้
ไม่ต้องแกะแล้วมั้ง
ไม่ได้ มา ห่อจ้า ห่อคืนจ้า ระวังยับจ้า
เอาเล่มนะครับเดี๋ยวมาแกะรอไปก่อน
อ่า อ่ะ โอเค ฟิวเอาครึ่งไหนครับ ฮึบ โอเค โอเคค่ะ ต่อไปเป็นกล่องที่สอง คัตเตอร์เราหาย เราอยู่นี่ <laughs> โอเค อันนี้จะเป็นกล่องที่สอง ที่จะแกะโดยที่
แกะได้เลยแกะได้เลย
อ่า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 โอเค
น่าจะลึกอยู่
โอเค
มาหา
ขอกินก่อนนะจ๊ะ
เก็บกล่องไว้เลยเก็บกล่องไว้ใช้ไหม
กล่องเราจะเอาไว้ reuse เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขนเดี๋ยวค่อยขนไว้ทีหลัง
อ่า แต่เอาจริงๆมันก็ มันก็เป็นกล่องที่เอาไว้เก็บของแหละ
สภาพดีอยู่สภาพใช้ได้อยู่
อืม ก็คือไปรษณีย์ไม่ได้ดองนะจ๊ะ
ไม่โยนไม่บุบครับเขาเขาที่แล้วโดนมาทิ้งบุบเนี่ยตรงนี้หักหายไปเลยอะดีเลยข้างในของอะไรไม่เป็นไรก็
อืม ก็คือขนส่งไม่ได้ดองนะจ๊ะ อันนี้
รบกวนพี่ๆ
น่าจะได้มาเร็วพอสมควร อันนี้สั่งเมื่อไหร่คะ
ก็ปีที่แล้วเหมือนกัน
แต่
น่าจะช่วงเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองอ่ะ
อ่า เพราะครั้งที่แล้วเราเห็นพี่บอลแกะบล็อกแล้วคือแบบ
เดือนเดือนสิบสองที่เขาลอยกระทง ท่านไม่ใช่
เสียวมาก ทั้งๆที่พี่บอลก็เป็นเจ้าของนะ
แกมาหลายบ้านแล้วเลยพอ กะน้ำหนักมือได้
และ
เฮ้ย
ข้างในก็อู้
เฮ้ย
อุ๊ย เรามี
ของแถมอะไรวะ
ของแถม
skin tone up
เป็น skin tone ของแถมค่ะ
มันคืออะไรอ่ะคนผู้รู้ผู้ลองนะ
อะบะมี
เฮ้ยของแถมด้วย ของแถม
มันคือครีมของ อ่า ซัมยังค่ะ เป็น Massive ครีม ตัวนี้ก็ ทาหน้าแหละค่ะ ให้พี่ปอนไปทาหน้าให้มันดูดีขึ้น เพื่อที่จะไปหาน้อง เราก็จะมาดูกัน เพราะว่า อันนี้จะเป็นเหมือนนิตยสารแบบเครื่องสำอาง ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่
แต่ทำไมมันยับวะ น่าจะยับมาตั้งแต่ที่นู่น
อืมไม่เป็นไร
พี่วิวใจร้ายพี่วิวไม่ยอมตากผ้าขนหนูให้เมียวันนี้
อืม โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
เมียผัวกูรีบไปไงตอนเช้าอ่ะทุกวันพุธอะกูจะตากให้นะกูลอง
โอเค มา ก็จะมาเปิดดูกันเล็กน้อย
อันนี้อัดอยู่เนี่ย
อ่ะช่วย
อ่ามีมีตากผ้าขนหนูด้วยแลบมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค อันนี้จะเป็นนิตยสารเกี่ยวกับ
น่าจะความงามกัน
เครื่องสำอางนะคะ เพราะว่าของแถมเราได้เป็นตัวนี้ พี่บอลซื้อมาเท่าไหร่จำได้ไหม
ฮะ จำไม่ได้
อ่ะพี่บอลเปิดไป หนูขอดูเครื่องสำอางก่อนนะ พี่บอลจะหมดอายุหรือยัง
เอางั้นน่ะ
ไม่ชื่ออย่างนิตยสารว่าซิงเกิล
อ่า โอ้ ปีสองหกสบาย
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
สุขาวดีมานะวิว
อือฮึ About me
กรอเลยไหมกรอเลยไหม
วิว
เราจะ
เออ นี่ไงสปานาน่าร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ไอ้เซนซอแมน
อ่า
เซนซอแมน
ฮะ
เซนซอแมน
เราก็จะเปิดเฉพาะหน้าที่มีรูปพี่บอล
เปล่า เก้าแปดเก้าอะไรเงี้ย
เปิดเฉพาะ เปิดเฉพาะหน้าที่มีรูป
แปดเก้า
อันไหน
วะ
เฮ้ย
นี่
เดี๋ยวยกมายกมา
อุ้ยเลิศเลิศเลย
เอามาไปทั้งตัวเลยช่วงนี้
เห็นไหมเอ่ย
ไม่เห็นหลุดหลุดโอเคโอเคเอานี้
ว้าย แต่เราก็ยังไม่แหกนะ
เอาอาร์ตมาก
จะดันกูไปไหนไอ้เหี้ย
อันนี้สวยมาก นี
ไอ้เหี้ย่ นี่ดันกูไปไหนเนี่ย
โห ไม่ชอบอ่ะชอบ
คือ มันเลยค่
ไม่ชอบอ่ะชอบ
ไม่
ะ
อ่ะ
ดันแล้ว
เออเนี่ยอะไรฮะ
อืม
ดูหน่อย
แล้วก็แบบ ไอ้ยะ ตาย
ลูกใครกันแน่วะ
เออ ลูกสองคนแล้วล่ะหนูว่า
เออนั่นแหละประมาณ
นี่อุ้ย
เฮ้ยแต่ผมเออชอบรูปนี้มากเลย
นั้นแหละ นั่นแหละนะครับ
ชอบรูปนี้
มันมีแบบสีผมกับ contrast กัน
เนี่ย
อืม
จูจู
เออนั่นแหละ
โอเค เราจะค่อยๆเปิด
โอเคหมดแล้ว
อันนี้ก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็
เนี่ยอย่างที่บอกว่าปกติลงลงอยู่แค่เนี้ย
เราก็จะมาเลื่อนดู
เจ็ดเจ็ดแปดหน้าจะซื้อทั้งเล่ม
เอ๊ะ ใครวะ ทำไมหน้าคุ้นๆจัง
ปกครับปก นี่เคยชิ้นปก
โอเค
หมดแล้ว
เราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เผื่อจะมี
ไม่น่ามีนะมันน่าจะประมาณประมาณแค่เมื่อกี้
อะไรบางอย่าง
แต่รู้สึกในเล่มจะมีพวก
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกนิตยสารพวกเครื่องสำอาง
อืมใช่
อย่างที่บอก
คุณต้องจะเก็บให้กูซะอีกวิวเนี่ย รู้ว่าวันนี้จะเก็บให้ท่านหน่อยบนโต๊ะเนี่ยกองไว้ด้วย ของกองอยู่บนรถอีกเต็มเลยทำไงดีวะพวกเนี้ย
นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องสำอาง
ถ้าเกาหลีออกจะบอกวิธีใช้
ก็ ใช่ มีขนมด้วยเล็กน้อย
มึงขี้เกียจจริงๆเนี่ย
หมดแล้ว
มึงท้อง
นี่ ก็จะมี อ่ะโอเค
ฝุ่นก็ไม่ปัดเนี่ยไล่บานเลย
อันนี้หมดแล้ว
นะรีวิวเครื่องสำอางต่อ
อ่าที่จะแพงก็คาดว่าน่าจะแพงเพราะอันนี้แหละค่ะ
ซื้ออันนี้แถมเล่มใช่ไหม
<laughs> ซื้ออันนี้แถมเล่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งดูอีกทีว่า
หมดแล้วแหละหมดแล้วแหละ
มันราคาเท่าไหร่
เอา
แล้วมันเอาไว้ทำอะไรแต่น่าจะเป็นครีมนวด
มาฟอ
เอาไว้นวด นี่ไง Massage Cream นี่สรุปรีวิวอะไร ครีม
นะความเป็นคุณพันยาเว้ย
<laughs> โอเคค่ะ
โดนเว้ยโดนเว้ย
ไม่สนใจอะไรแล้ว
ฮะ รู้ว่าว่าโดนนะ
โอเค เดี๋ยว ต้องไปแล้ว เพราะว่าพี่บอลน่าจะดูลูกอีกนานค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ บ๊ายบาย
คุกเป็นที่แล้วมึง เออ